ไต่นกไต่นก
มา อืม กัน อืม ยอมแล้ว ใจสวยครับโอ้ โอ้ย
เอ้ย
โอ้โห
โอ้ very go
แอนกินปลาโด
ได้อยู่ครับ ฮัลโหล ตัวนิดเดียว
อืม อืมเบรกหวาน อืมเสียงเด็ก ล็อกร้อง ขึ้นมาแล้วรอดแล้วนะครับหนึ่งคน
สุดยอดสุดยอดเก่งเก่งไต่นกครับ ไม่ขาดใช่ไหม
ไม่ขาด ปลาคราวนี้ออกได้ถ้ามันขึ้นมาได้สักห้าเมตรออกได้ ให้มันออกได้ ออกแล้วครับ
ผ่อนได้นะ
อ่าผ่อนได้ พอดีบอกแล้ว สามสี่โลได้ไหม เยี่ยม เดี๋ยวถ่ายให้เย็นๆยังห่วงหรอก ก็หาไปก่อนนะครับ ดอกแดงครับ ชัวชัว
สู้อยู่เลย
อืม คลื่นลมก็ไม่สงบเท่าไหร่นะครับ
วินขึ้นขาว ขึ้นขาวขึ้นขึ้นในหัวขาวเลย
มาแล้วครับ ตัวใช้ได้เลย อือหือตัวไม่เล็กนะ ใช้ได้แหละ
ห้าสามสี่ห้า
ประมาณนั้นแหละ เหยื่ออะไรนะครับ
กุ้งเต้นครับสองร้อยกรัมมาแว
มาแล้
ว
วอืมใช้ได้อยู่ครับ อืมอ้าปากก็เกี่ยวขึ้นมาเลย อืมนี่เหยื่อกุ้งเต้นนะครับเหยื่อ อืม โอเคครับ
ครับถ่ายแล้ว
ยอดนะ
เอาแล้วครับ ไต่นกไต่นกเปิดผ้ายิ้มหวานหน่อยครับ
อ๋อถอดหมวกไปเลย
นี่
ดูคลื่นนะวันนี้
ขณะนี้ประมาณสิบโมงนะครับ ขาวจั๊วเลยวินบอก คืนขาวจั๊วเลยเนี่ย อืม
อันนี้ใหญ่กว่าแน่นอน
อ่าผมว่าห้าหก ยังสู้อีก
ไม่ต้องรีบเลยพอได้ มันขึ้นแล้ว
ก็ขึ้นมาแล้วนะ
อืม ไม่ต้องรีบปั๊มหรอก
เรื่อยๆ
นี่ใหญ่กว่าเมื่อวานแน่นอน
เห็นแล้วครับขาวๆครับ ล่อนมาล่อนมาล่อนมา
ลอยไหม ลอยพุงไหม
บุ้ง บุ้งแล้วใช้ได้เลย
โอ้โห
โอ้ very good
แอนกินปลาดอเห็นไหม
<laughs>
เห็นไหมว่ามันกินปลาดอ ปลาดอนะครับ
แพ็คคู่ครับแพ็คคู่ครับ
กินปลาดอถึงมันก็ สวยเลยแต่ว่าตัวเนี้ย ลงแล้วแหละ
อ๋อ
เออ ใส่สวยใส่สวย
อื
ไอ้รับเบอร์ปลาดอ
ม
ห้าโลได้
ห้าโลได้
เลยเนี่ย เป็นดอกที่สามหรือเปล่า
ไม่ใหญ่
ใหญ่นะ
ไม่ใหญ่ โอ้ยเบรกหนักเกิน
มันแน่นแล้ว
อาจจะสองโล เปิดซิปล่องใหม่ เพราะ เพราะนิดเดียวเอง
อ่า ได้ใช่ได้ดอกแน่นอน
นี่ผมใส่เบรกเป็นแล้ว
อืม
เติมให้มันสู้หน่อย
อืมดอกแดงแน่นอน ตกเก๋าก็ต้องได้เก๋า ไม่ใช่ตกเก๋าแล้วได้ลูกปลาใช่ไหม <laughs> เอ้ยดูคลื่นดิคือ โอ้โห
โยกไปโยกมา
โยกมา <laughs> เก๋าเยอะจริงๆครับตรงนี้
นี่มันเป็นด่านอะ
ใช่ดันผ่านกองนะเมื่อกี้เห็นไหม
กินเลย
ก็บอกแล้วว่าผ่านกอง
มาแล้ว ข้างหลังอ่ะ
โอ้ใช้ได้ครับ ใสสวยครับโอ้ โอ้เหยื่อกุ้งเต้นนะครับ โอ้โห
เข้ามุมปากพอดี
ไม่ ไอ้ธรรมดาดูนะครับเหยื่อเห็นไหมตัวใหญ่อยู่ครับ ตัวใช้ได้อยู่ครับห้าโลสี่ห้าโล โอ้โห กุ้งเต้นนะครับ
ยอด
ยอดครับยอด ให้ออกได้ออกได้ไม่เป็นไร โอ้ย หลุดอ่ะ อ่า
วิ่งได้นะ
อย่าวิ่งเกินอย่าให้อย่าให้วิ่งได้ความเร็วอะเอางัด ปั๊มกลับมาบ้าง ปั๊มกลับมาบ้าง ปั๊ม ปั๊มกลับมาบ้าง เออ อ่าเก็บเก็บบ้างอืม เก็บเก็บบ้าง
โอ้โอ้
เออ
โอ้ เออเออ
เอ้ ย เก็บบ้างเก็บบ้าง
ออกไปไหนแล้วขึ้นมา
อืม ต้องด่ามันด้วยบางครั้งอ่ะอืม อืม อยาก เหยื่ออะไรนะ
กูเต้กูเต้
กุ้งเต้นอย่าให้มันมี speed อย่างเดียวนี่ ตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่อยู่ อือหือ ต้องปั๊มมันบ้างแล้วแหละ อืม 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 เดี๋ยวมันก็ยอมแล้ว นี่แหละอืม หลักรอบหลักรอบ <laughs> อ่าคราวนี้มันยอมแล้วปั๊ม แบบยกอ่า ปั๊มเลย งัดขึ้นเลย งัดเก็บงัดเก็บเลยอ่า โอ้โหแข็งโป๊ะเลย งัดเก็บงัดเก็บโอ้ยมันยังมีแรงว่ะ ตัวใหญ่อะเนี่ย อ่า โอ้ย
ไอ้เหี้ยเหนื่อยเหมือนกันนี่หว่า
<laughs>
เออ เออ
น้ำแรงบอกแล้วโคตรเลย
ตัวตาน้ำเลย
อ่าโคตรตามน้ำโคตรตามน้ำ นั่นแหละ โอ้โหคันลงสวยมาก เก็บได้บ้างไหมเนี่ย
ได้ เมื่อกี้เมื่อกี้สีสีเหลือง นี่สีม่วงเพราะมันออกไป
อ่า <laughs> เป็นไง GT ภูเก็ต อืม นี่เบรกเบรกหนักใช่ไหม
เบรกหวาน
เบรกหวานเหรอ <laughs> ดูคันนะเบรกหวาน โอ้ คลื่นก็ใหญ่นะครับวันนี้ คลื่นไม่ได้ใหญ่มากแต่จัด
ขยมเรือ
<laughs> โอ้โหคันงัดไม่ขึ้นเลยนะครับ อืมอืม อืม ใหญ่นะตัวนี้น่าจะมีไซส์สิบแล้วมั้ง
นี่ไม่ถึง
ฮะ ไม่ถึงอ่ะ
หกเจ็ดโล
คอนเควสอ่ะเนี่ย
คนเคยเฮ็ด
เบรกตุ๊ดจัง
ไหลจิก ผมมาไหลจิก
โอ้ยได้ยินเสียงปลาเลยเนี่ยตัวใหญ่นะเนี่ย ไกลแล้ว อืม อย่า กุ้งเต้นนะครับ ไตยังจิกไม่ได้เลยกุ้งเต้น เจ้าของเหยื่อนี่ อัดตัวที่สี่แล้วนะครับนี่
เราอัดปลาหรือปลามันอัดเราวะเนี่ย
<laughs>
อัดเก่าสบายกว่าเยอะเลย
คนละเรื่องเลย นี่มันทิ้งตัว คือมันมันยอมแล้วมันก็ทิ้งตัวอยู่นั่นแหละ อืม
ให้เบรกหน่อยนะ เลี้ยงแล้ว
อืมอย่าให้มันกลับไปมี speed นะมาแล้วมาแล้ว โอ้สวยสวย ไซส์ใหญ่อยู่ น่าจะสิบมั้ง น่าจะใกล้สิบแหละตัวเนี้ย อืม ครับ อืมตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ถือว่าตัวใหญ่ สิบได้มั้งตัวนี้ เห็นไหมมันยอมแล้วอ่ะ โอ้โหสิบกว่าครับตัวนี้แน่นอน สิบกว่าโลครับ
ไต่นก
<laughs> สิบกว่าครับตัวนี้ น่ามาสิบสองโล สิบสองโลนะครับ ปลาอัดคน
เหนื่อยมากครับ จริงเหนื่อยจริง ไต่นกมาพามาถึงภูเก็ตราชากองสอง กระมงกระมง ตอนนี้ก็ประมาณกี่โมงแล้วครับบ่าย
ตอนนี้บ่ายโมงจะครึ่งแล้วครับ
บ่ายโมงจะครึ่งวิ่งวิ่งมาลองก่อนครับเพราะว่าลมมัน
เดี๋ยวเราก็ต้องกลับแล้ว
ลมลมมันจะมาช่วงประมาณบ่ายสองบ่ายสาม แต่ปกติกองนี้กินสี่โมง แต่เนี่ยกินแล้วพอกุ้งเต้น
สุดยอดสุดยอด
โอเคโอเคเดี๋ยวติดตามกันตัวต่อไปมีไม่มีไม่รู้ มาแล้วครับ หมดเวลาของเราวันนี้
เก็บปีนะ
ครับก็จบแล้วนะครับทริปนี้ ลมมา ถึงฝั่งก็ประมาณสี่โมงครับตอนนี้แล้วก็เอาปลาขึ้นมาเรียง นี่นะครับผลงาน โชคดีที่ครึ่งวันเช้าปลายังกัดยังกินครับ
มันไปกินขึ้นอย่างเดียว
ตอนบ่ายกินคลื่นนี่ไต่นกไต่นกครับไต่นก
มันบ่ายกินแต่ขึ้น
ก็ใครมาภูเก็ตใครอยู่ภูเก็ตก็มาลองดูครับสนุกครับ ไต่นกไม่ไม่ทำให้ผิดหวัง แต่วินเนี่ยทำให้ผิดหวัง แล้วคุณจะรู้ว่าทำไมอาหารทะเลมันถึงแพง <laughs> โอเคครับ
กินตัวเดียวอ่ะ
ก็ไงก็ กดติดตามกันด้วยนะครับทริปหน้าเดี๋ยวไปไหนอีก ค่อยว่ากัน ไต่นกครับ
ครับ